ครับแล้วเราก็มาเตรียมของนะครับที่จะไปขายแกงเห็ดวิธีการเตรียมของเราก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมีชะอมก็เด็ดยอดชะอมปุ๊บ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 เสร็จเห็นไหมครับด้วยความเป็นมืออาชีพนี่ทีนี้ดูหอมครับเราจะ ปอกหอมกัน หอมของเรานี่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับซื้อจากปากคลองตลาดโลละ19 บาทเอง หอมอย่างถูกครับช่วงนี้ ดูนะครับ ปอกแล้วครับนี่หอมจะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ในกล่องมาเราซื้อมาทีละ10 กิโล ปอกเลยครับปุ๊บปุ๊บมาหั่นแล้วก็ปอกตรงเปลือกออกปอกเข้าไปเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้วครับ มีถุงมีถังขยะแล้วก็ปอกตรงเปลือก ปอกเพื่อที่จะเอาไปปั่นนะครับสำหรับร้านแกงเห็ดของเราค่อนข้างพิถีพิถันในการจัดหาวัตถุดิบวัตถุดิบของเรานี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นของดีมีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้เป็นหอมนี่ เห็นไหมครับ เราไม่ใช่ว่าเอามาแล้วปั่นเลยนะเราต้องจัดการ ทำความสะอาดไหมปอกเปลือกหั่นหัวให้เรียบร้อย ดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายและไม่ยากทีนี้เราจะเตรียมฟักทองอีกไหมฟักทองของเราลูกใหญ่ๆทั้งนั้นลูกใหญ่แก่มัน ดูลูกนะครับไม่ใช่เอาแบบ เล็กๆของเราค่อนข้างลูกใหญ่ๆนี่ดู พิสูจน์ได้ทำไมฟักทองเราถึงแก่ถึงมันเราไม่ได้ซื้อแบบกะเลกะลาดเราซื้ออย่างของดีมีคุณภาพ ดูแต่ละลูกของเรานี่ ลูกละ5 โล 6 โลขึ้นไปเลย แก่มัน ดูนะครับทีนี้ <coughs> ผ่าสับ สับก่อนสับเห็นไหมสับสับสับ สับแล้วทำอะไรต่อรู้ไหมคว้านเอา เมล็ดออก เราจะคว้านเอาเมล็ดเอาส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกให้เหลือแต่เนื้อคว้านออกไปเห็นไหม มันจำเป็นต้องคว้าน คว้านเอาตรงที่เราไม่ได้ใช้ ตรงส่วนที่เป็นเมล็ดเราจะเหลือแต่เนื้อที่เป็นเหนียวเหนียวมันๆของเราไว้ คว้านนะครับเห็นไหม เหมือนง่ายนะครับแต่ด้วยความที่เราเป็น professional เราก็สามารถที่จะ เห็นไหมครับเราก็จะคว้านออกมาลักษณะอย่างนี้นี่คว้าน เอาตรงเมล็ดตรงที่เราไม่ได้ใช้ออก พอคว้านเสร็จนี่เราก็จะจัดการปอกที่เปลือก ปอกเปลือกเสร็จเราก็จะหั่นเห็นไหมครับหั่นให้ได้ชิ้นชิ้น หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เห็นไหมครับเป็น professional จริงๆเห็นไหมหั่นแล้วก็เอา ตรงที่หั่นนะใส่ตะกร้าไว้เห็นไหมครับ สุดยอดมากนะครับ ฝีมือจริง ๆ เลยสำหรับพ่อครัวอย่างเราเห็นไหมครับ ปอกเปลือกเสร็จก็จะหั่นเป็นซอยเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็หั่นให้เป็นเหมือนกับลูกเต๋าให้เป็นพอดีคำพอเราหั่นเสร็จมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ นี่ใส่ตะกร้าไว้เลยเห็นไหมเหลืองอลามน่ารับประทานมากสุดยอดครับ ครับแล้วเราก็มาที่ตลาดนะครับ ก็จัดการขายนะครับไอ้วัตถุดิบที่เราทำก็ที่เห็นนะครับ นี่คือขายของเราก็จะมีลูกค้าประจำที่มาซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ ในตลาดนี้คือ100คนยังไง 20 คนต้องมีมาซื้อเรา เพราะเรามีฐานลูกค้าที่มั่นคงที่แข็งแกร่งเพราะวัตถุดิบของเราอย่างดี และคุณภาพของร้านแกงเห็ดของเราก็ถือว่าเป็นของดีมีประโยชน์ครับก็ถือว่าลูกค้าติดนะครับสำหรับร้านแกงเห็ดของเราใครที่ผ่านมาก็แวะมาซื้อได้นะครับ ที่ตลาดนัดชาวสยามบางกรวยครับฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ